Five, four, three, two, one, zero.
ทำตัวแบบเหมือนเรารถปกติ ทำตัวเหมือนเรารถปกติแล้วคุยกันมาปกติ ข้ามไป
อุ้ย หนึ่ง
อะไรก็ได้
เออกินม่วงร้านแจกอะไร
เฮ้ยไม่ทำส่งมาไหนวะ
ส่งวันพฤหัสนี้แหละ จะขยันอะไรนักหนา
ใช่
ขยันเลย
คุยธรรมดาคุยธรรมดาชิวๆสบาย
ไม่รู้ว่าจะ ใครอะไร
สบาย
นักหนา
สโลว์เดินมาเลย
เออไปเคลียร์ให้จบเลยป่ะ
มองหน้า
รู้ว่าเนี่ย
เออสงสัย
ดูซิมจะว่าไง จบเลย แฟนเลย
เฮ้ยมองหน้าเรามีอะไรปะ
ต้องหาเรื่องทำไมแค่มองหน้าแค่เนี้ย
ถ้ามองเฉยๆก็คงไม่มาปะ
อ้าวแล้วจะเอาไงอ่ะแค่มองหน้าเฉยๆอ่ะ
เฮ้ยมันหลายรอบแล้วเว้ย
ตบมาเลยอ่ะเอาเลยตบมาเลย
เฮ้ยน้องก็เป็นอะไรกัน
เฮ้ยน้องเขาตีกันดีกว่าไปดูสิ
ไป
น้อง เฮ้ยน้อง
อย่า จับมานะเรื่องนี้ไม่จบไม่ง่ายแน่ เฮ้ยแก เราจะทำยังไงให้มันอับอายขายขี้หน้า แม่ฉันเกลียดขี้หน้ามันมากเลย
ฉันว่า ไปประจานมันดีไหมแบบว่าไปตบหน้าคนเยอะๆนะแบบว่าแก้ผ้าอะไรประมาณนี้อ่ะ
บ้าเหรอแก ฉันยังไม่อยากโดนพักการเลยนะเว้ยเผลอๆโดนไล่ออกด้วยซ้ำ
เอออย่างนี้ดีไหมแบบว่าเอากระดาษไปติดรถมันแล้วเขียนว่าอีแรดเล็บประมาณนี้อ่ะ
แต่ฉันมีความคิดดีๆ
อะไร
ฉันว่าเราสร้างเฟซบุ๊กขึ้นมาใหม่ แล้วเราก็เอารูปมันไปตัดต่อประจานลงเฟซดีไหมอับอายดีจับยากด้วย
เฮ้ยความคิดดี ดีแล้วเว้ยที่ฉันมีเพื่อนชั่วๆแบบพวกแก
ไม่ต้องชมฉันขนาดนี้ก็ได้
ฉันจัดการ
คุยกัน
ทำแรงๆเลยแกแบบว่า หน้าอับอายเลย
พูดอย่างนี้
จริงจังอารมณ์
เอานี้อะแกดีแล้วอ่ะ
เอาเลย
เอาเลยอ่ะ อ่ะ
เอาเลย
เรียบร้อย
ฉันสะใจแทนแกจริง
เฮ้ยแก
ใช่รูปน้องเขาที่ทะเลาะกับมันก่อนไหมวะ
ใช่ใช่ หูตัดตะอึ่มเลย
ทำแบบนี้ไม่ถูกนะเว้ยไปเตือนน้องเขากันดีไหม
หนักมากนะเนี่ยแรง
เออป่ะ น้องเขาเนี่ย
มากคุณน้องเขาคนนั้นแหละ
น้องครับใช่น้องมาที่โพสต์รูปเพื่อน
ใช่ค่ะทำไมเหรอคะ
ที่น้องโพสต์แบบนั้นน่ะน้องไม่กลัวผลที่ตามมาทีหลังหรอครับ
ทำไมเหรอคะพี่หนูโพสต์อะไรมันก็สิทธิ์ของหนูไม่ใช่เหรอ
พี่น้องพูดแบบนี้หมายความว่าน้องไม่รู้จักพรบคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะว่ามันมีกฎอะไรบ้างในการเล่นโซเชียล
อ้าวพี่การโพสต์ลงโซเชียลยังต้องมีกฎด้วยเหรอคะแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าเป็นเราโพสต์
มีสิครับทุกอย่างมีกฎเกณฑ์กันทั้งนั้นแหละมาเดี๋ยวพี่จะให้เพื่อนพี่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์นะครับว่ามีอะไรบ้าง
สวัสดีครับ จากที่ยกตัวอย่างมานะครับที่ทุกคนนะครับเอาภาพผู้อื่นนะครับไปตัดต่อนะครับทำให้ผู้อื่นเสียหายนะครับ คนคนนั้นนะครับอาจถูกพรบคอมพิวเตอร์นะครับมาตราที่ 16 นะครับระบุไว้ว่าผู้ใดนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่ประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงข้อมูลนั้นๆได้ง่ายนะครับ ที่เราสามารถเห็นได้ว่าเฮ้ยมีรูปคนนั้นคนนี้นะครับ และภาพนั้นเป็นการดัดแปลงนะครับดัดแปลงที่ทำให้ผู้อื่นเสียหายนะครับที่ทำให้ถูกดูหมิ่นนะครับอับอายต่างๆนะครับ คนคนนั้นที่การกระทำนะครับต้องจำคุกไม่เกิน3 ปีนะครับปรับไม่เกิน 60,000 บาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับและน้องๆคนใดนะครับที่จะทำการอย่างเงี้ย หลายๆคนนะครับคิดว่าตัวเองไม่มีความผิดหรอกนะครับแล้วคนนั้นน่ะ ไม่เป็นไรหรอกทำแค่นี้แต่กฎหมายออกมาใหม่นะครับที่พรบคอมเขาทำมาเพื่อปกป้องประชาชนนะครับสำหรับใครที่ จะ ทำอย่างเงี้ยก็คิดก่อนนะครับหลายๆคนคิดไม่ถึงหรอกคาดไม่ถึงเนาะแต่สำหรับผมนะครับคิดว่าการจะโพสอะไรก็ คิดก่อนนะครับ สำหรับผมก็ขอขอบคุณครับ
แล้วแบบนี้จะเป็นยังไงต่อคะ
น้องๆก็รอดูต่อไปนะคะว่าจะมีคนเอาเรื่องน้องหรือเปล่า
พี่ก็ให้ความรู้ได้แค่นี้นะครับพี่ไปก่อนนะครับ
แก เห็นรูปที่แกโดนตัดต่อประจานหรือยัง
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยฉันจะทำไงดีอ่ะ
ไม่เป็นไรแก เรื่องทุกเรื่องมันมีทางออกแต่ใครมันจะเป็นคนทำอ่ะฉันว่าต้องเป็นคนที่จะแกล้งแกตอนนั้นแน่นอนเลย
เราไปแจ้งตำรวจอีกไหมอ่ะ งั้นว่างๆเราไปนะโอเค
ตำรวจคะหนูมาแจ้งความค่ะ
ว่าไงพูดมาเลยนี่จะบันทึกประจำวันให้
พอดีมีคนเอารูปหนูไปตัดต่อลงโซเชียลอะค่ะ
มันนี่มันผิดพรบเดี๋ยวผมจะจัดการหาคดีให้ ถ้าเจอเดี๋ยวติดต่อ ครับคุณชาลินีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ผมเจอ IP ของคนโพสต์แล้วนะครับ ถ้าว่างให้มาเจอผมที่จุดนัดพบตอนนี้ได้นะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะรีบไปตอนนี้นะคะ
ขออนุญาตนะครับ คือมีการแจ้งความว่ามีการโพสต์ประจานลง Facebook เกี่ยวกับคอมตัวนี้ มีอะไรจะพูดไหมครับ
แม่ค่ะ พวกเราไม่รู้เรื่องค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ เรื่องอะไรอะคะ
แน่ใจเหรอครับ ถ้าจับได้โทษจะหนักกว่าเดิมนะครับ
ว่า
ค่ะหนูทำเอง
เฮ้ย
นั่นไงเห็นไหม เรามาคุยกันดีๆไหมว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้
คุณตำรวจคะอย่าจับพวกเราเลยนะคะ พวกเรารู้เท่าไม่ถึงการจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้อยากจะเอาเรื่องหรอกนะ แต่ไปเจอกันที่โรงพักก็แล้วกัน
โอเค งั้นเราไปเจอกันที่โรงพักเนาะ
ค่ะ
I,